เปิดยิ่งใหญ่บางกอกมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 46 ยกทัพ 54 แบรนด์ อัดแน่นเต็มพื้นที่ Impact Challenger Hall 1-3 และ Forum Hall 4 บริษัทกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ร่วมกับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมยานยนต์กว่า 54 แบรนด์ดัง จัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 46 ภายใต้ธีม The Talk of Sensuous Automotive หรือสนทนาภาษายานยนต์ ชูไฮไลท์พื้นที่โซนใหม่ จัดแสดงอะไหล่รถ EV และสันดาปหลังปิดดีลเครือข่ายผู้ผลิตและจำหน่ายจากประเทศจีน โดยงานจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 26 มีนาคมถึง 6 เมษายน พุทธศักราช 2568 ณ Impact Challenger Hall 1-3 และ Forum Hall 4 เมืองทองธานี ดร.ประจีน เอี่ยมลำเนา ประธานจัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 46 กล่าวว่าสำหรับงานมอเตอร์โชว์ในปีนี้จัดขึ้นภายใต้ธีม The Talk of Sensuous Automotive หรือสนทนาภาษายานยนต์ สื่อถึงปรัชญาแนวทางการออกแบบในโลกยานยนต์ ที่สื่อสารเข้าถึงอารมณ์ ความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมด้วยพลัง ความปรารถนา แรงบันดาลใจ สื่อสารเป็นภาษาของยานยนต์ เพื่อสะท้อนแนวคิด การสร้างสรรค์พัฒนา และประสบการณ์สุนทรียภาพทางอารมณ์อย่างมีคุณค่านายจตุรนต์ โกมลมิตร รองประธานจัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 46 กล่าวว่า โดยปัจจุบันมีผู้ประกอบการยานยนต์จากยุโรปและเอเชีย ตอบรับเข้าร่วมออกบูธภายในงานแล้ว 54 ราย แยกเป็นรถยนต์ 41 บริษัท และจักรยานยนต์ 13 บริษัทสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ได้รับการตอบรับจากผู้ประกอบการที่เข้าร่วมออกงานเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังได้รับการตอบรับการเข้าร่วมออกงานของกลุ่มลูกค้ารายใหม่ที่เป็นแบรนด์ยานยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่งเข้ามาเปิดตัวในประเทศไทย อาทิ Zeekr Omoda and Jaecoo Chery Kinggen จูนเหยา ริดดาร่า และกีลี่ รวมถึงเทคโนโลยีระบบนำทางภายในรถยนต์หัวเว่ยนอกจากนี้ยังมีแบรนด์รถจักรยานยนต์ไฟฟ้ายาเดียที่มาเปิดตัวครั้งแรกภายในงาน โดยในปีนี้มีผู้ประกอบการจากจีนเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา 14 ราย ส่วนในไฮไลท์ของการจัดงานในปีนี้ นอกจากมีการเปิดตัวรถยนต์และรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆทั้งรถสันดาปและรถ EV ของผู้ประกอบการยานยนต์แล้ว บริษัทได้จัดเตรียมพื้นที่ฟอรัมฮอลล์ 4 พื้นที่กว่า 9,000 ตารางเมตร เพื่อรองรับการออกบูธอุปกรณ์ตกแต่งรถโดยเฉพาะ โดยในปีนี้ได้ขยายฐานผู้ออกบูธแสดงสินค้าสู่กลุ่มผู้ผลิตและจำหน่ายอะไหล่รถ EV และสันดาปที่ต้องการขยายตลาดในประเทศไทยเนื่องจากเห็นโอกาสและศักยภาพของงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ที่เป็นงานจัดแสดงยานยนต์ระดับสากลจึงได้รับความร่วมมือจากบริษัทหนานจิงฉวงชี่เอ็กซิบิชั่นจากประเทศจีนได้นำสินค้าอุปกรณ์อะไหล่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนมาจัดแสดงเพื่อให้ผู้ประกอบการในประเทศไทยที่สนใจ ร่วมเป็นตัวแทนจำหน่ายอีกด้วย นับได้ว่าเป็นครั้งแรกของการจัดงานแสดงรถยนต์ เพื่อผู้ประกอบการธุรกิจอุตสาหกรรมยานยนต์โดยตรง เพื่อเป็นการเชื่อมโยงทางธุรกิจ และเป็นการสร้างเครือข่ายระหว่างผู้ประกอบการบนพื้นที่กว่า 3,800 ตารางเมตร ภายในฟอรัมฮอลล์ 4 ระหว่างวันที่ 24-30 มีนาคม 2568 มั่นใจได้ว่าจะได้สินค้าที่ตรงตามคุณภาพ ราคาจากผู้ประกอบการโดยตรง นอกจากนี้ยังมีการออกบูธจัดแสดง used car หรือรถมือสองระดับ luxury รวมถึงสินค้าไลฟ์สไตล์ แฟชั่น สินค้ามูเตลู การแข่งขันชิงรางวัล พร้อมกิจกรรมสนุกๆ อีกมากมายภายในฮอลล์ และอีกหนึ่งงานที่แต่งเติมสีสันให้ล้อกันไปกับงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งนี้คือ Muniverse เปิดจักรวาลมูเตลูไทยสู่คนรุ่นใหม่ เป็นอีเวนท์ที่รวบรวมเรื่องราวมูเตลูของเมืองไทยในแบบที่เข้าถึงง่าย เชื่อมโยงความเชื่อ ศิลปะ เทคโนโลยี และไลฟ์สไตล์เข้าด้วยกัน ระหว่างวันที่ 2-6 เมษายน 2568 ที่บริเวณฟอรัมฮอลล์ 4 พบกับอาจารย์ลักษณ์ โหราธิบดี และแขกรับเชิญสายมูชื่อดังมากมาย พร้อมกิจกรรมดูดวง ปรึกษาฤกษ์ออกรถ ป้ายทะเบียนมงคล สินค้าเครื่องรางวัตถุมงคล กิจกรรมแลกเปลี่ยนข้อมูลของดีของสะสมสายมู พร้อมรับสติกเกอร์เสริมดวงรุ่นพิเศษเฉพาะงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์เท่านั้น นายอโนไทย เอี่ยมลำเนา ประธานเจ้าหน้าที่สายการผลิต บริษัทกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าสำหรับกิจกรรมในปีนี้ นอกจากกิจกรรม e-racing ที่เปิดโอกาสให้ผู้เข้าชม ได้สัมผัสประสบการณ์การแข่งขันรถยนต์เสมือนจริง ผ่านเครื่องเล่น simulator แล้ว ทางผู้จัดยังได้รับความร่วมมือจาก RCS Run Bike Championship Series ประเทศญี่ปุ่น จัดกิจกรรมการแข่งขันจักรยานทรงตัวรายการกรังด์ปรีซ์ Run Bike Championship with RCS ขึ้นภายในงาน โดยเป็นการจัด pre-event จำนวน 2 สนาม ซึ่งการจัดการแข่งขันดังกล่าว ถือเป็นก้าวสำคัญในการผลักดันวงการกีฬาสำหรับเยาวชนในประเทศไทย รวมถึงบูธแสดงสินค้าเกี่ยวกับเด็ก กีฬา และไลฟ์สไตล์ ตลอดจนโซนกิจกรรมสำหรับครอบครัวอีกด้วย นายพีรพงษ์ เอี่ยมลำเนา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนเปิดเผยว่า ที่ผ่านมาบริษัทในฐานะผู้จัดงาน ได้มีการพัฒนารูปแบบการให้บริการใหม่ๆ มาอย่างต่อเนื่อง เพื่ออำนวยความสะดวกให้ทั้งผู้เข้าร่วมงานและผู้เข้าชมงานได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ โดยเฉพาะการนำเทคโนโลยี Digital Transformation เข้ามาอำนวยความสะดวกในการเข้าชมงาน เราได้พัฒนาบัญชี Line Official Account หรือ Line OA ขึ้น เพื่อเพิ่มความสะดวกในการลงทะเบียน และยังเป็นการเพิ่มช่องทางการสื่อสารระหว่างบริษัทกับผู้บริโภค ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ และรูปแบบการให้บริการใหม่ๆ ทั้งกลุ่มออโต้และกลุ่มไลฟ์สไตล์ที่บริษัทพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับการเติบโตของธุรกิจ นอกจากนี้เรายังได้จัดทำโปรแกรม Full Loop ที่สามารถเก็บข้อมูล feedback จากผู้เข้าชมได้ในรูปแบบที่สะดวกและรวดเร็วมากขึ้น ผู้เข้าชมสามารถกรอกแบบสอบถามสั้นๆ เพื่อประเมินการจัดงาน ช่วยให้ผู้จัดงานสามารถรวบรวมข้อมูลได้ทันที และวิเคราะห์ผลได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งการเก็บ feedback จากผู้เข้าชมในงานมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้ผู้จัดงานสามารถปรับปรุงการจัดงานในหลาย ๆ ด้าน และตอบสนองต่อความต้องการของผู้เข้าชมได้ดียิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม คาดว่าการจัดงานในปีนี้จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นกว่า 10% เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ขณะที่ภาพรวมอุตสาหกรรมยานยนต์ปีนี้คาดว่าจะทรงตัว เนื่องจากภาพรวมเศรษฐกิจในประเทศไทยยังไม่ฟื้นตัวชัดเจน และเศรษฐกิจโลกยังมีความไม่แน่นอน ประกอบกับสถาบันทางการเงินเข้มงวดการปล่อยสินเชื่อ เนื่องจากภาวะหนี้ครัวเรือนอยู่ในระดับสูง อย่างไรก็ตาม ประเมินว่าผู้บริโภคยังมีความต้องการซื้อรถใหม่และรถมือสองสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ ผู้จัดงานมีการปรับเพิ่มวันสำหรับสื่อมวลชน หรือ Press Day เป็นวันที่ 24 มีนาคม 2568 สื่อมวลชนสามารถเข้าภายในบริเวณงานได้ตั้งแต่เวลา 7:30 น.โดยรอบนำเสนอของบริษัทแรกจะเริ่มเวลา 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาซึ่งเป็นไปตามมติที่ประชุมจากแบรนด์ที่ร่วมออกงาน โดยสื่อมวลชนที่ไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้า สามารถลงทะเบียนได้ที่กองอำนวยการได้ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาในวันที่ 25 มีนาคม 2568 พิธีเปิดการจัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 46 อย่างเป็นทางการ จะเริ่มในเวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาและเปิดรอบสำหรับ VIP ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาการจัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 46 นี้มีความคืบหน้าเป็นไปตามแผนงานที่วางไว้ มั่นใจว่าการจองรถยนต์ภายในงานนี้จะได้รับข้อเสนอที่คุ้มค่าเข้าถึงเทคโนโลยีล่าสุด และสิทธิพิเศษต่างๆมากมาย ถือเป็นโอกาสที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการตัดสินใจ และสร้างความตื่นตาตื่นใจไม่แพ้การจัดงานในอดีตที่ผ่านมา